การแก้ปัญหาการสั่งงานที่ผิดพลาดสไตล์ข้าเจ้านะคะ หนึ่ง ข้าเจ้าจะส่งเป็นรูป แล้วก็บางครั้งอ่ะมันจะเป็นข้อความที่จะต้องเขียนด้วยนะคะข้าเจ้าจะเขียนเป็น pattern ไว้ให้เรียบร้อย หรือพิมพ์เป็นจดหมายนะคะ กรณีที่จะต้องพิมพ์จดหมายค่ะ ให้เรียบร้อย เพราะปัจจุบันเนี่ยเราสามารถทำผ่าน iPad ทำผ่านมือถือก็ได้ เราสามารถเขียนหน้าจอนะคะ แล้วเป็นตัวอย่างส่งเป็น pattern ให้กับคนที่รับคำสั่ง เขาก็จะดูแล้วก็เขียนตามตัวอย่างที่ข้าเจ้าส่งให้นะคะ แล้วก็ข้าเจ้าก็จะพิมพ์ข้อความด้วย เนื่องจากข้าเจ้าจะเป็นคนที่พิมพ์ดีดสัมผัสเป็น แต่ถ้าเพื่อนๆที่พิมพ์ดีดสัมผัสไม่ได้ไม่มีปัญหาค่ะ เวลาเราจะเขียนข้อความเป็นหน้าๆยาวๆใช่ไหมคะ เราพูดใส่มือถือค่ะเนี่ยค่ะ เรากดสมมติว่าใน ไลน์ ใช่ไหมคะ เราก็กดตรงที่เป็นลำโพงเนี่ยค่ะ ลำโพงตรงนี้นะคะ แล้วกดแล้วเนี่ยเขาก็จะพิมพ์ให้เราเลยนะคะ เนี่ยระหว่างที่ข้าเจ้าพูดเนี่ย ไลน์ก็จะพิมพ์เรียบร้อยนะคะ แล้วพอพิมพ์พิมพ์พิมพ์เสร็จเนี่ย เราก็สามารถเลือกได้นะคะ ข้อความอันไหนที่แบบว่าผิดพลาด เขาก็สามารถพิมพ์ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ระหว่างข้าเจ้าพูดเนี่ย มือถือก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์ บางครั้งเนี่ยข้าเจ้าเดินไปขึ้นรถหรือเดินไปตลาดเนี่ยข้าเจ้าก็ไม่มีมือที่จะพิมพ์ใช่ไหมคะ เพราะว่าไม่ได้นั่งกับที่ข้าเจ้าก็พูดพูดพูดไปแล้วก็เดินไปค่ะ แล้วพอมีที่นั่งที่อะไรเราก็แก้ข้อความ หรือบางทีข้อความมันน้อยๆอะค่ะ ข้อความมันน้อยๆเนี่ยข้าเจ้าก็อาจจะเดินไปแก้ข้อความไปเลย มันก็จะช่วยเพื่อนๆประหยัดเวลานะคะ แล้วก็ถ้าเป็นงานสำคัญค่ะที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ข้าเจ้าก็จะโทรศัพท์ออเดอร์ด้วย confirm ความเข้าใจด้วยกันด้วยนะคะ อย่างเมื่อวานเป็นวันศุกร์อย่างเงี้ย ข้าเจ้าต้องส่งเอกสารสำคัญของลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าได้รับความคุ้มครองที่ไวที่สุด ข้าเจ้าก็กลัวคนรับคำสั่งเนี่ยผิดพลาดนะคะ ส่งรูป ส่งข้อความ ข้าเจ้าก็โทรศัพท์ confirm ความเข้าใจกันอีกรอบหนึ่งด้วยเพื่อให้เข้าใจตรงกัน มันก็จะทำให้ไม่ต้องเสียเวลานะคะ แล้วตัวคนสั่งงานเองก็ไม่ต้องหงุดหงิด แล้วก็ไม่ต้องเสียเงินเยอะด้วย เพราะว่าการสั่งงานผิดพลาดเนี่ยหลายๆครั้งค่ะ เราต้องเสียเงิน แล้วบางอย่างมันกลับคืนมาไม่ได้ เพราะว่าเราซื้อกลับคืนมาไม่ได้ นั่นคือเวลาที่เสียไป แล้วก็เงินที่เสียไปก็คือเสียแล้วเสียอะไรก็ต้องเริ่มต้นใหม่ แล้วมันจะทำให้สมองเรารกนะคะ ดังนั้นการแก้ปัญหาแบบนี้ช่วยได้นะคะ